ใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วพบว่าการเต้นของหัวใจช้าช้าต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยครับผมสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงอาการหนึ่งที่มักเกิดขึ้นกับบุคคลที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำนั่นเองครับผมภาวะนั้นคือเป็นภาวะที่ร่างกายมีการเต้นของหัวใจที่ช้ากว่าบุคคลปกติครับผมโดยปกติแล้วบุคคลปกติเนี่ยนะครับจะมีการเต้นของหัวใจอยู่ที่70 80 หรืออยู่ที่ 90 ครับผมบางคนถ้าเกิดว่าไม่ค่อยฟิตนะก็จะอยู่ที่ประมาณ100นะครับ แต่คนที่เป็นนักกีฬาครับผมคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำโดยเฉพาะคนที่ฝึก cardio เป็นประจำครับจะมีการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ 40 หรือ 50 ครั้งต่อนาที ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับผมสำหรับนักวิ่งมาราธอนหรือว่าคนที่ฝึก endurance แบบเป็นประจำเป็นระยะเวลาเนิ่นนานหลายๆคนครับผมมีการเต้นของหัวใจน้อยกว่า 40 นะครับอยู่ที่ 30 ปลายๆพวกนี้นะครับผมก็มีให้เห็นเช่นกันนะครับซึ่งจริงๆใน condition นี้นะผมเกิดขึ้นกับผมอยู่แล้วนะขณะนี้ครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือที่มันเป็นของแถมนะที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับผมแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับนั่นก็คือสภาวะ athlete heart หรือว่าภาวะหัวใจนักกีฬานั่นเองครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับผมถ้าวันนี้คนสนใจที่ซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านครับที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับผมที่ Homefittools มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรอย่างมากมายและจุใจครับผมไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตัวนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นครับส่งไปหาทาง Homefittools คุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Homefittools ในการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับสำหรับโค้ชปูแน่นแล้วครับ Homefittools ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์จากทาง Homefittools ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของ Athlete Heart กันต่อนะครับผมสภาวะ Athlete Heart ครับผมก็คือเป็นสภาวะหัวใจที่มีอาการหนาตัวขึ้นของห้องหัวใจห้องซ้ายล่างนะครับที่มันหนาตัวขึ้นจากการที่เราฝึก cardio เป็นประจำครับต้องย้อนกลับไปสมัยเด็กๆเลยครับผมสมัยที่ผมเรียนมัธยมเนอะนะครับผมเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลครับผมแล้วก็ผมฝึกกลุ่มการฝึกพวก cardio พวกนี้นะครับเยอะมากนะครับถึงเรียนจบมาแล้วครับผมนะครับเรียนมหาลัยนะครับผมจนจบมหาลัยจนทำงานผมยังคงเล่นบาสอยู่ยังคงฝึกพวก endurance พวกนี้อยู่ ยิ่งมาฝึกพวก weight training ครับผมในช่วงต้นของชีวิตของการฝึก weight training ของผมเนี่ยผมฝึกพวกกลุ่ม body weight นะครับพวก circuit training พวก functional training แล้วก็มาถึง crossfit คือพูดง่ายๆว่าฝึกพวกกลุ่ม endurance มาตลอดเลยครับผมแล้วก็มีอยู่จุดจุดหนึ่งครับผมที่ผมไปตรวจร่างกายประจำปีนะครับแล้วก็คุณหมอก็กวักมือเรียก <laughs> แบบให้ชวนไปคุยชวนเข้าไปคุยอ่ะเหมือนประมาณว่ามีบางเรื่องที่concern ครับผมหนึ่งที่เขา concern คือทำไมหัวใจมันเต้นช้าขนาดนี้นะครับผมตอนนั้นผมเต้นการเต้นหัวใจของผมนะอยู่ที่ประมาณ 46 47นะครับผมซึ่งมันต่ำนะครับ และอีกอย่างที่คุณหมอเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ผมดูครับผมนั่นก็คือเป็นอาการที่หัวใจของผมมีขนาดใหญ่กว่าปกติครับซึ่งแบบผมก็ตกใจนะว่าเฮ้ย ผมมีอาการหัวใจใหญ่กว่าปกติหมอก็เริ่มซักประวัติครับผมว่าผมมีอาการเจ็บหน้าอกมีอาการมึนมีอาการหมดสติบ้างไหมก่อนหน้านี้ครับผมก็บอกว่าผมไม่มีเลยครับผมก็แข็งแรงดีเป็นปกตินะครับผมแล้วก็พอคุยไปคุยมาซักประวัติไปซักประวัติมาก็คือพบว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วเป็นปกติเนาะนะครับแล้วก็มีหัวใจที่มันเต้นช้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของแถมที่มันได้มาจากการที่เรามีการเต้นหัวใจที่ช้าครับผมคือภาวะ athlete heart ภาวะ athlete heart ครับผมต้องบอกว่ามันมาจากการที่เราออกกำลังกายอย่างหนักเป็นประจำครับผมกล้ามเนื้อหัวใจมันก็คือกล้ามเนื้อแหละนะครับมันถูกพัฒนาขึ้นได้ครับผมนะครับเมื่อกล้ามเนื้อหัวใจของเรามันพัฒนาขึ้นครับผมนะครับการบีบตัวของมันมันจะบีบได้รุนแรงมากขึ้นครับผมการส่งเลือดไปในส่วนต่างๆของร่างกายก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นใน1นาทีครับผมนะครับสำหรับบุคคลที่เป็นนักกีฬานะครับใช้จำนวนครั้งในการบีบตัวของหัวใจเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น30 40 50 ไม่เกินนั้นครับผมนะครับก็สามารถที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ฟิตใครที่ไม่แข็งแรงครับผม คุณอาจจะต้องใช้จำนวนครั้งในการบีบตัวของหัวใจเนี่ยอยู่ที่ 80 90 หรือ 100 ครั้งต่อนาทีครับผมนะครับซึ่งต่างจากนักกีฬาแบบมากมายมหาศาลครับนี่คือความแตกต่างของคนที่ออกกำลังกายและก็ไม่ออกกำลังกายนั่นเองครับผมทีนี้ประเด็นก็คือพอมีอาการ athlete heart แล้วผมก็เริ่มถามต่อว่าแล้วผมต้องมีอะไรที่จะ concern ไหมผมมีอะไรที่จะต้องแบบเหมือนเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจไหมคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะ athlete heart นะครับไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆครับผมไม่ได้ทำให้เรามีอาการที่แบบแย่ๆเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเพราะว่าตามสถิติแล้วครับผมในงานวิจัยก็บอกไว้นะครับบอกว่าการที่เราออกกำลังกายเป็นประจำครับผมทำให้เราลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้มากกว่า 50% ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายต่อไปอันนี้คือคุณหมอเขาฝากไว้นะครับผมแล้วผมก็มาทำการบ้านต่อนะเกี่ยวกับเรื่องของ athlete heart นะครับผมพบว่านะครับจริงๆเนี่ย athlete heart นะครับมันจะมีสิ่งที่มันคล้ายคลึงกันอยู่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นโรคที่ชื่อว่า hypertrophic cardiomyopathy ครับผมนะเป็นอาการหัวใจโตนะครับผมจากกรรมพันธุ์นั่นเองครับ อาการ hypertrophic cardiomyopathy ครับผมเป็นอาการที่เรามีหัวใจหนาตัวโดยที่เราไม่ได้มีกิจกรรมการออกกำลังกายในรูปแบบของ cardio นะครับผมเพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์อันนี้ตอบไม่ได้มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับผมนะครับและนักกีฬาที่เสียชีวิตจากการออกกำลังกายส่วนใหญ่ครับมาจากโรคนี้นะครับผม ซึ่ง ก็ไม่สามารถโทษนักกีฬาได้เนื่องจากว่านักกีฬาเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวกูเนี่ยมันมีอาการนี้อยู่หรือเปล่านะผมคนที่เป็นโรคนี้ครับผมเขาจะมีอาการเจ็บหน้าอกร่วมด้วยเวลาที่เขาออกกำลังกายนะครับและเขาจะมีอาการหน้ามืดมีอาการ performance ตกลงมีอาการหมดสติครับผมและพอไปดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของเขาครับไม่ใช่เพียงแค่ห้องหัวใจซ้ายด้านล่างที่มีความหนาตัวแต่มาส่งผลทำให้ห้องหัวใจด้านขวาล่างมีอาการหนาตัวด้วยเช่นกันครับผมครับพอมันมีอาการหนาตัวขึ้นมากๆเข้าครับผมนะครับการเดินทางของเลือดในหัวใจมันก็จะลดต่ำลงครับทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นหัวใจวายได้นะครับนี่คือความน่ากลัวของการที่เราเป็นโรคนี้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณ เป็นคนที่มีการเต้นหัวใจที่ต่ำมากๆนะครับผมก็คือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยนะครับผมควรจะดีใจว่าแบบเออว่ะเราฟิตขึ้นเราแข็งแรงขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นนะครับแต่เวลาคุณหมอนะครับเรียกเราไปคุยใช่ไหมครับอย่างกรณีอย่างเคสผมเนี่ยนะครับผมก็ให้พูดตามความเป็นจริงนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างเพราะบางคนเนี่ยนะครับผมเป็น hypertrophic cardiomyopathy นะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยนะครับคือมีอาการหัวใจโตอยู่แล้วแต่ก็ฟิตอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคือมันก็คล้ายคลึงกันมากอะมันเหมือนกันเลยครับผมอาการโตหัวใจครับอาการหนาตัวหัวใจขนาดหัวใจมันมีอาการที่แบบหนาตัวคล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่บอกว่าเรามีอาการเจ็บหน้าอกถ้าเกิดว่าเราไม่บอกว่าเรามีอาการผิดปกติในช่วงที่เราออกกำลังกายครับผมนะครับมันเป็นการปิดโอกาสให้คุณจะมีโอกาสได้รักษาตัวเองอันนี้บอกก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคือให้ไปสืบดูได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าไม่อยากสืบถึงขนาดนั้นครับให้ไปตรวจเช็คเครื่องหัวใจของคุณหรือไปให้หมอที่เชี่ยวชาญด้านหัวใจครับผมนะเป็นคนช่วยตรวจคุณดีกว่าว่าหัวใจของคุณเนี่ยนะผมเป็น athlete heart หรือว่ามันเป็นโรคกันแน่นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะเนื่องจากว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำครับผมนะครับก็จะมีการเต้นหัวใจที่ช้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะดีใจกันใช่ไหมว่าเฮ้ยการเต้นหัวใจกูแม่งช้าว่ะกูแม่งเทพอะไรขั้นเทพแต่บางคนเนี่ยออกกำลังกายมาเนี่ยแค่แบบไม่นานเองนะแบบประมาณ 3-4 เดือนแต่หัวใจแม่งเต้นอยู่ที่38 39 40 อันนี้น่ากลัวครับผมพอมาเริ่มดู heart rate ของตัวเองแบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ย heart rate กูแม่งลงเร็วว่ะแสดงว่ากูฟิตเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ครับผมนะครับและอีกกลุ่มนะครับผมที่น่ากลัวเช่นกันครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้ยานั่นเองครับผมกลุ่มคนที่ใช้ยาโดยเฉพาะใช้ Human Growth Hormone ครับผมจะมีภาวะเขาเรียก enlarged heart ครับผมคือเป็นอาการที่มีหัวใจโตนะครับผมจริงๆไม่ใช่แค่หัวใจหรอกแต่จะมีภาวะเติบโตขึ้นของอวัยวะภายในส่วนอื่นๆด้วยครับผมนะครับภาวะหัวใจโตของนักเพาะกายครับผมถ้าเกิดเราไปดูผลชันสูตรนะครับของนักเพาะกายที่เสียชีวิตนะครับผมก็จะพบว่ากลุ่มนักเพาะกายที่เสียชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการหัวใจโตกว่าบุคคลปกติทั่วไปครับผมเกือบ2เท่านะครับคือแม่งใหญ่โคตรๆเลยนะครับผมร่างกายแม่งก็แบกไม่ไหวนะครับหัวใจมันมีภาระหนักเกินไปมันก็ตายแค่นั้นเองครับผมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นักเพาะกายส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าเวลาเราใช้ยาแบบ overdose หรือว่าใช้แบบเหมือนพวก growth hormone เยอะๆพวกนี้ครับผมก็ทำให้ตัวของหัวใจของเราเนี่ยมีอาการเติบโตขึ้นได้เช่นเดียวกับเทสโทสเตอโรนเช่นกันครับถ้าเกิดใช้ test ในโดสที่สูงมาก ก็จะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของหัวใจได้เหมือนกันอันนี้ก็คือไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้ test อยู่ถ้าเกิดใครใช้ยาอยู่อยากให้ใช้ในโดสที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคไม่ใช่แบบใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร megadose คือแบบไปสูงลิฟอันนี้ผมไม่บอกนะว่าโดสเท่าไหร่นะผมแต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือโดสที่โอเคอะไรคือเป็น megadose นะครับผมก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูตารางการใช้ยาของตัวเองว่าแบบมันไม่เยอะจนเกินไปเพราะว่าชีวิตของคนเราไม่ได้มีแค่กล้ามไงโอเคไหมครับชีวิตของคนเรามันมีอย่างอื่นอีกนะครับผมบางคนเนี่ยนะครับคือยิงโดสเข้าไปเนี่ยนะครับ 1,500 2,000เนี่ยนะครับผมคือมึงไม่นึกถึงหัวอกแม่มึงลูกหรือว่าเมียมึงเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับผมยังไงฝากด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของ ความ well-being ครับผมการมีชีวิตที่ดีนะหลังจากที่เราออกกำลังกายนะครับผมมันไม่ใช่แค่เอาชีวิตเข้าไปแลกไงแต่ว่าเราออกกำลังกายเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นต่างหากอันนี้คืออยากจะฝากไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับใครที่มีสภาวะเขาเรียกว่าหัวใจเต้นช้ากว่าปกติเนี่ยแล้วโดนทักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีนะถ้าเกิดคุณหมอทักครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับถาม detail ลึกๆหน่อยคุณหมอฟิล์มเอ็กซเรย์ว่ามันว่ายังไงบ้างอ่ะหัวใจของเราเป็นยังไงบ้างมีการหนาตัวของหัวใจห้องล่างซ้ายเยอะไหมห้องล่างขวามันโตตามมาด้วยไหมอะไรเงี้ยนะผมต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าเกิดมีอาการเจ็บหน้าอกระหว่างที่ออกกำลังกายทำอย่างไรเฮ้ยถ้าช่วงนี้แบบมีอาการหมดสติหรือว่ามีอาการมึนศีรษะหรือว่ามีอาการที่แบบเหมือน performance ตกนะผมในช่วงที่ออกกำลังกายเนี่ยนะผมเป็นเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของหัวใจหรือเปล่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำการบ้านร่วมด้วยนะครับผมในการที่จะไปตรวจร่างกายแต่ละครั้งนะครับเพราะว่าผมบอกก่อนว่าการตรวจร่างกายเนี่ยสำหรับนักกีฬาแล้วนะบอกเลยว่าสำคัญมากครับผมไม่ใช่แค่นักเพาะกายเท่านั้นนะครับแต่เป็นทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้จะต้องตรวจร่างกายครับผมอย่างน้อยปีละครั้งนะครับคุณจะต้องตรวจร่างกายดูผลเลือดดูค่าตับค่าไตนะครับดูทุกอย่างในร่างกายของคุณครับดูหัวใจว่ามันมีความผิดปกติไหมถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติคุณก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้ทันเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรวจร่างกายเลยเป็นระยะเวลาสมมุติว่า5ปีแล้วคุณมาตรวจทีนึงแล้วมาเจอว่าแบบโอ้โหโรคแม่งมาเป็นหางว่าวเลยเงี้ยอันนี้ก็ไม่ฮานะก็อยากจะบอกไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของโค้ชปูแน่นะครับที่ โดนคุณหมอเรียกไปคุยนะว่าเอ้ยทำไมหัวใจมันโตจังเลยเฮ้ยทำไมหัวใจมันเต้นช้าจังเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยโดนทักแบบนี้เหมือนกันนะครับผมและก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้เช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ